เฮ้ยมึงลงไปเก็บงานดิ
ใครโรงเรียนอะไร
มันมีหนึ่งในสี่คิงนี่แหละ เดินจากเบาะยาวขึ้นไปก็ชักไดย่า ผมก็สับไปที่กระบาลเขา ก็ดังโบ๊ะมันก็เลยถึงได้ฉายาว่าตี๋มะพร้าว
โบ๊ะ โบ๊ะเลย
โอ้โห
อ่า
โบ๊ะเลย
อ่า แล้วก็สับ
ทีเดียว
ทีเดียวอีกทีนึงสับแขนไอ้ใบ
สองที
ใช่มันจับมือกันสู้กันอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องอาชีวะทีวีวันนี้ผมมาอยู่ที่สัตหีบนะฮะมา
สมัยสาร
แสมสารนั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับในที่อินทระนะฮะวันนี้ก็แขกรับเชิญนะครับ พี่ตี๋มะพร้าวนะฮะ
เย
สวัสดี้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ต้องมาเลยเพราะว่าลงรูปในเพจ เฟซบุ๊ก ไป
อ่า
สองวันกว่าๆเอง คนกดไลค์มา สองพัน โอ้ไม่น่าเชื่อว่าพี่ตี๋เราจะดังเยี่ยงนี้ก็ถือว่าในเพจเล็กๆถือว่ามีคนกดไลค์ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้ววันนี้ก็เลยมานั่งคุยกันแบบสบาย
อ่า สบายสบายบรรยากาศสบายสบายวันนี้
ๆเพราะตี๋กับผมก็สนุกสนานกันมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่อินทระแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อีกสองท่านนะไม่ใช่มาอยู่ท่านเดียว พี่เอกแม่สลอง <laughs> แล้วก็ แบงค์ท่าทราย
แบงค์ท่าทราย
แบงค์ท่าทรายคนนี้พี่ชายเขาเรียนเทคโนโลยีชื่นนะเป็นผมเรียนชื่นแล้วล่ะ
อ่า
ไม่มาแล้วเรียนอินอ่ะ
ใช่
อยู่ชื่นนิดไปนิดเดียวถึงแล้ว
ถูก
แบงค์โดนอะไรบ้างวะไม่รู้
ก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีแก๊งเดียวกันไม่ใช่แก๊งสามเก้าอะ
ไม่เอ่อเขาเนี่ย จะไปเจอกันที่เสาวรี ส่วนแบงค์ไปเจอเสาวรีของผมเนี่ยอยู่สะพานขาวมหานาค
นิดเดียวก็เข้าอินแล้ว
อ่าก็ ไม่ถึงสิบป้ายอ่ะ
<laughs> ถามประวัติส่วนตัวนิดนึงพ่อแม่เป็นคนที่ที่สะพานขาวเลยป่ะ
เอ่อต้องบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่อ่ามหานาคโบเบ้พื้นเพเดิมเนี่ยผมไม่ทราบหรอกเพราะว่าเราเป็นรุ่นรุ่นหลังแต่ทีนี้พ่อเนี่ยอยู่อยู่ที่มหานาคเพราะว่าย่าคือแม่พ่อเนี่ยเขา ขายเสื้อผ้าอยู่ที่สะพานไม้ตรงข้ามคลองผดุงกรุงเกษมไปเขาเรียกสะพานไม้
สะพานไม้
อ่าแต่ก่อนยังไม่มีไอ้โบเบ้ทาวเวอร์เลย
อืมก็ขายขายผ้ากัน
อ่า ก็ขายส่งเนี่ยแหละฮะ
ตั้งแต่ยุคแรกๆเลย
อ่านั่นแหละ
ส่ง ควายเรียน
ส่งคนเรียนครับพอจบประถมต้นเนี่ย ก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่ อำนวยศิลป์
โอ้ ศิษย์เก่าอำนวย
งงไปสิครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
อันนี้ ผมไม่ดีครับนี่ศิษย์เก่าอำนวยนะครับ
อ่าธรรมดาผมคณะเรานะ
ได
อ่า
้
รุ่น
อ่าผมหกเจ็ดครับแต่เป็นกากี
กากีคือ
หมายหมายความว่าคืออำนวยศิลป์เนี่ยเขามีมอต้นกางเกงสีกากี แล้วก็มอปลายเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยก็จะเป็นกางเกงสีดำ
อ๋อ
ครับ คืออำนวยศิลป์เนี่ยมีศิษย์เก่าที่เป็นนายกถึงหกท่าน
อืม
อ่าค่อนข้างค่อนข้างเป็นโรงเรียนที่เอ่อเก่าแก่
อืม
นะยกตัวอย่างก็ที่ผมทันที่เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าก็ ท่านชาวลิต ท่านสมชายก็ใช่
ครับ
ท่านอนันต์ปัญญารชุน
ครับ ก็คือบรรยากาศตรงนั้นเป็นไงเข้าโรงเรียน
สนุกสนุกก็คือเข้าไปเนี่ยก็มีแต่ตอนนั้นนะต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้โฉงชาง เกเรนะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวจะให้ถ้าขึ้นรูปเด็ก
อืม
นิดเดียวนี่จุดเปลี่ยนนิดเดียวเองใช่ไหม
ๆเด็กๆเด็กๆเนี่ยจะดูแบบตีตีเหมือนลูกอาเจกอาม่าแถวโบเบ
<laughs> นิดเดียวเนี่ย
เออน่ารัก
เออน่ารักขาวๆเลยแหละ วัยใสเลยไปเรียนอำนวยศิลป์ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีบทบาทมากเพราะว่าไม่ได้เกเร
บุหรี่
คือไม่ไม่ไม่ดูดครับ
เหล้า
ไม่แดกครับ
<laughs> ก็คือ
ก็คือก็คือแบบ คืออาติอามุ้ยอ่ะเหมือนเจ๊กหมวยทั่วไปที่อยู่มหานาคพอขึ้นมสามเสร็จปุ๊บก็เริ่มสนิทสนมกับเพื่อนๆก็เริ่มมีการไปนอนค้างบ้านเพื่อน เริ่มมีการ ชิมชิมบุหรี่คือดูดบุหรี่อะไรอย่างนี้นิดหน่อย
แล้วบอกมีเจาะหูครั้งแรกด้วย
อ๋อใช่เจาะหูที่ล็อกเล็กๆที่มาบุญคลองเพื่อน
โอ้แพงด้วยด้วย
เพื่อนพาไป
มาบนคลองเลยนะ
อ่า
ไปเจาะมามันคลองเลยทำไมต้องไปเจาะมันคลองมามันคลองด้วย
ครั้ง ใช่ คือคือเด็กอำนวยเนี่ยเขาชอบไปสมัยก่อนมันจะมีสะพานหัวช้าง
เออใช่
แล้วก็เดินไปสนามกีฬาเราเราอำนวยศิลป์เนี่ยสามารถเดินเข้าไปมาบุญคลองได้ เพราะว่า อุเทนเขายังคงเขา
<laughs>
เขาให้เข้าสำหรับอาเตียหมวย
ให้เข้า ให้เข้า
ให้เข้า
ไม่ถ้าสมมติเราหน้าเราทรงได้อ่ะ เขาให้เข้าไหม
โอ้โห เข้าได้ต้องลิฟต์ต้องลิฟต์
เออ
ต้อง
อันนี้พูดจริงๆนะ
วิต้องวิชาแข็ง
ไม่ไม่สมมติพวกหมอรุ่นรุ่นพี่
คุณต้องมีอาคมคุณต้องมีอาคม
เออต้องมีวิชาแข็งอ่ะมันโถ
รุ่นพี่มหกอ่ะแบบเฟี้ยวเลยเดินเข้าไป
โอ้โห
ได้ไหม
ได้
อ้าว
สิบหกเข็มต้องมี
<laughs>
ได้ได้นอน
ก็คือเขาดูว่ามอต้นหน้าตีหมวยอย่างงี้
เออเขาก็ดูทรงการแต่งตัว
สบายสบาย
ถ้ารุ่นพี่เนี่ยก็อาจจะเป็นเสื้อตัวใหญ่เหมือนเด็กนักเรียนอาชีวะทั่วไปขาสั้นก็ก็สั้นมากๆขาบานๆสั้นและขาบานที่เห็นเกงในอะไรเงี้ย
เดินโยกโยกก็ไม่ได้
อ่าที่ปากอตสตัวใหญ่ๆแดงๆ
ก็
เออ
ถูกไหม
ไม่ได้
ใช่ใช่
อ่าทรงจะต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ของผมนี่อาเตียหมวยอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ามสามนี่ก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเอง
เดินโยกไหม
ก็บ้างนิดหน่อย แต่โยกข้างล่างนะ
<laughs> อ่ะก็คือไปเจาะหูที่มาบุญครองมา
อ่าครับ
กี่ข้าง
สองข้างสองข้าง
สองข้างเลยก็เป็นก้าวแรกที่อยู่มสามแล้วจบมสาม
เอ่อไปสอบที่ ก่อสร้างดุสิตครับ
อ๋อ เพราะว่าทำไมถึงไปก่อสร้างดุสิตอ่ะ
เอ่อคืองี้ทางที่บ้านเนี่ยวางแผนว่าจะให้เข้ากับสถาบันการเงินที่หนึ่งอยู่ฝ่ายประเมินนะนะ เพราะฝ่ายประเมินเนี่ยมันจะต้องถอดแบบเขียนแบบอ่านแบบได้ในการทำเอ่อประเมินราคา
สายก่อสร้าง
สายก่อสร้างก็เลยคิดว่าจะไปอยู่เอ่อ ส่วนของช่างก่อสร้างโรงเรียนไหนก็ได้
อืม
สุดท้ายก็สอบไม่ติดเพราะว่าพ่อผมไปติดสินบนผอเขา
ที่ก่อสร้างดุสิตนะนะ
ใช่
ไปติดติดสินบนไง
พ่อผมศิษย์เก่ากสดไงก็ไปคุยว่าอาจารย์เดี๋ยวยังไง ช่วย ดูเด็กคนนี้หน่อยแล้วก็จะมี
<laughs>
ค่าธรรมเนียมให้อย่างเงี้ยดูถูกโรงเรียนอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้เรียน
อ๋ออืม อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้ไปเรียนที่เป็นวิทยาลัยกมห้าบางนาสุดท้ายเรียนได้สามเดือนครับทาง
บาง
โรงเรียนเขาเชิญออกก็
ทำไม
ทำไมใช่ไหมฮะ จะพูดยังไงดีผมไปกรีดรถอาจารย์เขาทุกวันนะฮะ
ไปฉี่
ไปกรีดครับ
อ๋อไปกรีดไอ้เหี้ยนึกว่าไปเยี่ยวรถล้ออาจารย์
เออไม่ใช่เดี๋ยวแม่เขาจะเสียฮะ
ไปกรีดรถ
ใช่
แล้วทำไมถึงเขาต้องเอาออกเลยวะ
ก็เขาไปแอบดูไง เฝ้าอยู่สามเดือนไงฮะก็กรีดแม่งวันละคันไง
เหรอ
อ่าฮะก็กรีดกับเพื่อนนี่แหละ
ทำไมมึงมีความรู้สึกยังไงมันมันมันเหมือนแขนเราหรือ่ไง
เอ อมันไม่ใช่ครับมันหมายความว่าคือไปสายเนี่ยเขาก็จะมีอาจารย์สวัสดิ์ ถ้าถ้าศิษย์เก่าเปรมเนี่ยก็น่าจะจำได้อาจารย์สวัสดิ์เขาจะมีหนังติ๊กไล่ยิง เราก็รู้สึกว่ามันไอ้เหี้ยมาสายมันบ้านเราไกลจริงนะผมมาจากสะพานขาวนะ
นั่งรถอะไร
รถสายสองด่วนแล้วไปต่อสี่หกแยกบางนา
ไม่เจอบูเหรอ
เจอครับ
เหรอเล่นไหมเล่นบูไหม
ใช่ โอ้โหยับสิ
ใคร
ผมจำได้ผมขึ้นสี่หกผมไปสายผมนั่งแยกบางนาสี่หกเป็นมินิบัส ไอ้พวกบูเอ่อ ก็บูรณพล
สี่หก
ก็มาแกล้งผมเนี่ยเพราะหน้าผมตีๆอย่างเงี้ยมาแกล้งใช่
มาแกล้ง มันยังไง
เพราะผมนั่งอยู่เบาะหลังคนเดียวเขาก็เห็นผมเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเปรมแต่ว่าทรงผมเรียบร้อยปีหนึ่งอ่ะ
อ่า
ยังไม่ถึงสามเดือนเลยเอ
<laughs>
อก็มาแกล้งเขาเขาจะประท้วงกันวันอะไรสักอย่างวันที่ สถาปนาเขาน่ะ เขาก็มาจะเอาหัวขัดผมจะแกล้งแต่เขาไม่ได้เอานะแต่เพราะเขาดูจากทรงผมแล้วไม่น่าจะมึงไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรนะอ่า เขาก็บอกเฮ้ยมึงรู้จักปะเนี่ยน้อยหน่า ผมก็ดูเออก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ถามว่าตกใจไหมตกใจแต่ไม่ได้แบบ โลกอ่ะก็ก็โอเคก็น้อยหน่าอะไรก็คือน้อยหน่าไงนั่นเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ที่ที่ได้รู้จักว่าบู
อ๋อ
เพราะว่าผมไม่บ้านผมกับ กับฝั่งบุรณพลเนี่ยเขาอยู่กมสามโรงพยาบาลบางนา
อ่า
เอ่อเราไม่มีธุระหรือมีอะไรที่ต้องไปเส้นบางนาไง
อืม
พอเราไปเรียนเนี่ยเราถึงรู้จักว่าบุรณพล อืมนั่นแหละฮะ
อืม ก็คือได้เจอบุรพลแล้วก็ไปเรียนแล้วไม่มีแก๊งมั้งเหรอ
อ่า ก็มีพวกสองศูนย์เจ็ดวัดศรีเอี่ยมอะไรพวกนี้ก็ก็เป็นพวกเด็กใต้ส่วนใหญ่เยอะนะที่เปรมเนี่ยเพราะว่ารุ่นผมเรียนเนี่ยผมไปเข้ารุ่นยี่สิบสามแล้ว
รุ่นอะไรนะรุ่นยี่สิบสาม
ยี่สิบสามใช่ฮะ
มีเพื่อนในรุ่นมั้งไหมเนี่ย
นี่ไม่เจอเลยครับเนี่ยฝากทางอาชีวะทีวีด้วยนะฮะถ้าถ้า จำกันได้หรือไงก็ทักทายกันมาในเพจหน่อยฮะผมอยากเจอจริงๆที่ตามหาเนี่ยอยากจะเจอว่าจะถามแล้วมึงโชว์กูกีทำไม
เออ อ่ะพอตรงนั้นโดนไล่ออกแล้ว
ครับ ครั้งผมไม่สมัครอิน คือเหตุผลเนี่ยผมก็ไม่รู้จักอินอีก แต่ว่า อินเนี่ย เป็นโรงเรียนก่อสร้าง <laughs> ต้องบอกอย่างนั้น
เออ
พ่อผมอ่ะเขาก็พาไปสมัคร สุดท้ายเนี่ยพ่อผมบอกว่าใส่กางเกงยีนหาโรงเรียนที่แม่งใส่กางเกงยีนเรียน
ทำไมอ่ะ
พ่อผมจบไพศาลศิลป์ไง
อ๋อพ่อเรียนภาษาศิลป์
ไพศาลศิลป์แล้วมาต่อไอ้กสด
โอ้โหเพราะว่าพ่อตีนี่ก็เป็นคนใจถึงพอสมควรเลยนะ
โอ้โหยับอ่ะ
เออ
เย็บทั้งตัว
โอ้พ่อตีนี่ก็โอ้
แต่นะตอนที่ไปไปไปอินฮะ
สุดเลย เออ
มัดผมยาวไปใส่เหมือนสายตรวจไอ้เหมือนเขาเรียกนอกเครื่องแบบอ่ะ
ผมไว้พ่อไว้ผมยาว
พ่อผมเดินมาเนี่ยแต่ผมมาจำได้เพราะว่าตึกอาคารเรียนมันจะตรงข้ามกับประตู
อ่า
อ่าถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าเราก็จะเห็นอันนี้พ่อเราแต่คนรุ่นรุ่นพี่เนี่ยปีสองปีสามเนี่ยจะไม่รู้
อ่า
ก็คิดว่าเป็นพวกสืบ สืบลงก็ไปสมัครกับเปรมที่ออกกับกรีดรถอาจารย์นี่แหละเจ็ดคน
อ๋อ
แต่ได้เรียนอินผมคนเดียวผมห้าห้าเจ็ดแปดรหัสนักศึกษาผมที่อินครับ
เหรอ
ใช่ฮะ
โอ้มั่วแล้วเนี่ย
ไม่มั่วแต่ถ้าต้องต้องยอมรับว่าเด็กอินเนี่ยไปบ้านผมเนี่ยทั้งแบงค์ด้วยเนี่ยหลังด้วยเนี่ย ไปทีเนี่ยแถวมหานาคเนี่ยตกใจคิดว่าเด็กตีกัน ไปทียี่สิบสามสิบแก๊งแก๊งแล้วก็มีเพื่อนในห้องแต่ไม่ใช่แก๊งเดียวกันไปเยอะมานอนบ้านผมประจำ ไปยิงใครตายไปทำอะไรเนี่ยหนีมาอยู่บ้านผมประจำนะ
อืม
อืม
อ่ะบรรยากาศก่อนที่เข้าไปปีสองห้าสามห้าเป็นไงบ้างที่อิน
ครั้งแรกเข้าไปก็เอ่อความรู้สึกแวบแรกนะ
อ่าฮะ
มัน
ใช่เลย
มันมันไม่เหมือนโรงเรียนอ่ะเอาความรู้สึกนะ
อ่าความรู้สึก
แต่เท่าที่เราเรียนมาเราไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้แต่ถามว่าหนึ่งเนี่ยด้วยลักษณะของรุ่นพี่ที่ผมเห็นเนี่ยในโรงอาหารสนามบอลมันก็คือไม่ใช่สนามบอลแม่งเป็นไอ้ป่าบอลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยหน้าเสาธง แล้วก็ใส่ยีนพี่ๆนี่ใส่เสื้อผมผมยังทันนะที่เขาใส่เสื้อแขนยาวพับแขนอ่าแล้วก็นั่งท่าน้ำไอ้ท่าวัดดาวไว้ผมลากใส่
ตีเข้ามาก็คืออยู่แก๊งสามเก้า
สามเก้าครับ
สามเก้าก็คือแบงค์นี่ก็สามเก้านี่ก็คือรุ่นพี่
โอ้นี่ รุ่นพี่
นี่แบงค์ไง
เหี้ยเหี้ยสุดๆเลย
ไม่ใช่แล้ว
ผมผมผมเข้าเรียนได้สามวัน
สามวัน
สามวัน
เกิดอะไรขึ้น
ถูกหวยครับ ติดบ้านเมตตาครับ
คดียังไงบ้างเล่าอ่ะ
เอ่อซ่องโจร
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าซ่องโจรได้ไงไอ้เหี้ยอยู่บนรถเมล์สามเก้าแม่งบอกซ่องโจร ไอ้ห่าเข้าไป
พี่แบงค์อยู่ด้วยไหม
อยู่กันทั้งเต็มลำเลยไอ้เหี้ยไอ้เอกตรงเอกเตียนอยู่กันหมดอ่ะ
เออ
เออไอ้ปงไอ้ปี
เออ
ไอ้เต้นี่กระโดดหน้าต่างวิ่งกันพูดพลาดพูดพลาด
เรื่อง
อ่ามันเป็นวันสถาปนาบู
อืม
อ่าตอนก่อนมันมีสวนสมเด็จหน้าหน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเอ้ยโทษทีเซ็นทรัลลาดพร้าว เราก็ล่องกันไปเราก็บ้านผมจริงๆอ่ะไม่ถึงสิบป้ายก็ถึงแล้ว
เออใช่นั่งไปด้วย
นั่งไปกับเขาด้วยสนุกไง โอ้เขาก็มีเขาก็มีกิน
ลอง สะสามวันเนี่ยนะ
สามวันพระเจ้าจอร์จ
รู้จักใครบ้างยัง
จำหน้าได้ในห้องมีมีไอ้ฟักไอ้ใบ
อ่า อ่าแล้วเขารู้ได้ไงมึงต้องกลับสามเก้ามึงกลับแยกเดี่ยวไปงี้ได้ไหม
อ๋อเขาก็รุ่นพี่เขาไล่เช็คแล้วมึงกลับมึงกลับบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนเขาไล่เช็คของกันก่อนอืม
อ่า
จะลงมันไม่ให้ลง มันบอกไปล่องก่อน อีเหี้ย
แล้วยังไงต่อนะ
ก็คือพอเราผ่านเซ็นทรัลเสร็จพวกเราก็ลงเล่นกันมีไอ้เงาะไอ้แบงค์อะไรพวกนี้
เล่นกันเลยเหรอ
อ่าก็ใส่กันเลยแหละผมในชีวิตเนี่ยยังไม่ยังไม่เคย
นี่ก็ศึกครั้งแรกว่ะ
ไม่ เปิดซิงบริสุทธิ์ แล้วก็ติดคุกแม่งเลยหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมง
เหรอ
สน.พหลล็อกเลย
อืม
พอเราลงกันตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยนะผมก็ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่รู้เอาต้องยอมรับความเป็นจริงว่า มันฟันมันเงินอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าต่อย
อ่าตอนนั้นพกของอะไรป่ะ
ไม่มีเฮียอะไรเลย
เหรอ
เออ
แล้วเขาเจอยังไงตื่นเต้นไหมหรือว่าเจอ้
โอ รุ่นพี่เขาปีสองปีสามเขาจะสั่งการปีสองเขาก็จะ หน่วยหน้า
อ่า
ปีหนึ่งก็นั่งเบอร์ใบอยู่ดูดูเก็บเก็บประสบการณ์ไป
เออ
เขาก็ใส่กันกับบูหน้าเซ็นทรัลเนี่ยนะฮะก็ใส่กันปุ้งป้างปุ้งป้าง แล้วก็ สักไม่ถึงนาทีสองนาทีเนี่ย
อืม
รถมันเคลื่อนตัวด้วยเพราะเพราะมันมีรถต่อมาเหมือนรถเข้าจอดแล้วก็ออกรถเข้าจอดแล้วรุ่นพี่ๆเขาวิ่งขึ้นวันนั้นผมยังไม่ได้ลงเซ็นทรัลเลยนะ
อ่า ไม่ได้ลง
ไม่ได้เหยียบเพี้ยอะไรกับเขาเลย
<laughs> รู้สึกไงแบบลงไปก็
ไม่มีประโยชน์ เกะกะเขา
<coughs> อีจัด
โอ้โหน้ำครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
เอาจริงๆนะไอ้เฮียลงไปเดี๋ยวไปโดนเขาไอ้เฮียเสียอินเขาอีกเปล่าๆไอ้เฮีย
ได้ช็อปยัง
ยังไม่มีชอมมีแต่หัวมันขาด เออ
อ่ะก็คือ
แล้วอ่ะก็ขึ้นรถผู้รุ่นพี่ก็ขึ้นรถแล้วก็เฮกันอ่าสมัยก่อนเนี่ยมันกับคนขับรถที่อู่สามเก้าเนี่ยอู่สนามหลวงเนี่ยเขาเขาเขารู้จักกันกับรุ่นพี่เขาบอกให้ออกขวาออกซ้ายได้ไม่ต้องเข้าจอดอ่าสั่งได้สั่งได้
อ่า สั่งได้
สุดท้ายไปไปโดนเอ่อเลยไอ้ แยกอะไรนะไอ้ เอส ซี บี เอส ซี บี Park อ่ะแต่รู้ว่าพอตำรวจพหลโยธินตรงแยกนั่นน่ะ
ใช่
แม่งเอาโมไซค์มาดักให้ให้รถเมล์จอดเข้าซ้ายเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ยังไม่รู้อะไรก็คิดว่ามาตรวจธรรมดาไอ้พวกไอ้แบงค์รุ่นพี่เองง้อเนี่ยแม่งโดดหน้าต่างผมเห็นเอกเตียนเนี่ยเอกเตียนกับไอ้ปีที่ใส่บูทน่ะแม่งพุ่งหน้าต่างเลยแล้วแม่งก็วิ่งผมก็ยังมองมันอยู่นะมันวิ่งทำใหม่วะแม่งวิ่งกับฝั่งนู้นตุ๊ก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 ก็สายตรวจขึ้นมาแล้วก็ มีดเนี่ยบนรถเต็มเลย ก็ไอ้พวกเฮียที่มันวิ่งไปเนี่ยมันทิ้งไว้ในรถ อ่าตำรวจเขาหยิบมีดมายืนสองคนหน้าหลังพวกมึงห้ามห้ามหนีนะห้ามลุกนะอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่รู้เรื่องก็ไปกับเขา
อืม
สุดท้ายก็โดนซ่องโจรเข้าบ้านเมตตา
กี่คนตอนนั้น
สิบสิบสองคน
สิบสองคน
ใช่
ได้ข่าวลงสือพิมพ์ด้วย
ลงหนังสือพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์
หน้าหนึ่งเลย
หน้าหนึ่ง
<laughs> สบายไป
ใช่ สามวัน
สามวัน แล้วเข้ามาไม่ตายเป็นไงบ้าง
โอ้โหสนุกเลยเข้าไปถึง
กิ๊ก
เอ่อเข้าไปครั้งแรกปุ๊บต้องตัดผมก่อน
อ่ะ
เข้าไปถึงปุ๊บถูกไหมเสื้อผ้าเนี่ยเอ่อเขาก็ให้เปลี่ยน
อ่ะ
เพื่อเพื่อจะใส่ชุดเหมือนนักเรียนอ่ะขาสั้นสีดำแล้วก็เสื้อนักเรียน เอาก็เก็บเข้าล็อกเกอร์เวลารับน้องเนี่ยตัดไปตบไป
ใครใครตบ
ขาใหญ่
ขาใหญ่
เออ ตัดผมเราเนี่ยเป็นทรงนักเรียนเนี่ยเพราะเด็กอินเราไว้ผมยาวถูกไหม
อ่า
แต่ถ้าเข้าไปอยู่ข้างในก็เหมือนนักโทษทั่วไปนะที่ตัดขาวสามด้าน
อ่า
เขาว่าตัดไปตบไปผมจำได้ตอนนี้ท่านเป็นพระแล้วอ่ะ รุ่นพี่ผมแว่น ถ้าจะเป็นเพื่อนพวกหลังแหละอ่าแว่นที่เหมือนต้องต้องหน่อยอ่ะ
อ่า อืม
อ่าตอนนี้ท่านท่านบวชเป็นพระอยู่ นั่นแหละผมท่านท่านคนเดียวนะที่โดนลง
โดนหนัก
<laughs> โดนหนักเลยนะ
อ๋อคืนนั้นเป็นไงบ้างนอน
เอ่อด้วยด้วยจำนวนของอินเนี่ยที่เข้าในตรงนั้นมีโรงเรียนสารพัดมีบูมีชื่นมีกนกมีอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณเข้าไปคนเดียวหรือสองคนเนี่ยคุณจะโดนเขาข่มเหง หรือรับน้อง แต่ด้วยที่เราเข้าไปสิบสองคน แล้วแยกไปหอหนึ่งหอสองเนี่ยอย่างละหกคน
อืม
พอขึ้นไปนอนเนี่ยมันก็การรังแกหรือข่มเหงมันก็น้อยเพราะว่าถ้าใครจะมาทำอีกคนหนึ่งที่เหลือเขาก็จะต้องลุกช่วยกัน
อืม อืม
มันก็เลยไม่มีเหตุการณ์ที่รุนแรง อ่าสำหรับครั้งแรกบ้านเมตตา
หลังจากเกมนั้นก็กลับเข้ามาเรียนเหมือนเดิม
ก็เรียนปกติ
แล้วตอนหลังจากนั้นเริ่มคึกคะนองอะไรบ้างไหม
ก็ธรรมดาฮะพรรษาเยอะฮะ ก็เริ่มใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอยู่เกาะกลุ่มกับรุ่นพี่ on tour เที่ยวนอนเริ่มนอนกับรุ่นบ้านรุ่นพี่นอนบ้านเพื่อน ก็ ทั่วไป สะสมความก้าวร้าวพฤติกรรม ทั่วไปเหมือนเด็กช่าง และยิ่งสังกัดของอินเนี่ยมันก็ทำให้ต้องทำหน้าที่อย่างที่โต้งบอกว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมแล้วอะไรผมเตะตูดประจำอะพวกเนี้ย
อ่า อ๋อ
ฮะ
<laughs> แล้วฉายา ตี๋มะพร้าว มาได้ยังไง
มันต้องย้อนหน่อยนิดนึง
เออใช่มาไงวะ
หมายความว่ามันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งตรงหน้ากองฉลากเก่า
กองฉลากเอ้ยหนำหลวงนี่
ใช่ หลังจากเผากันไปแล้วเพราะว่าผมตอนนั้นผมสามหก
เออก็มีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ
ปีสามหก พฤษภาธมิฬผ่านไปแล้ว
อืม
ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลโรงแรมรัตนโกสินทร์
อ่ะ
อ่าโอเค ก็กลับแก๊งกันนี่แหละเหมือนเหตุการณ์ปกติทุกวันจังหวะ รุ่นพี่เนี่ยพวกไอ้แบงค์ไอ้เงาะเนี่ยต้องต้อง
แบงค์เนี่ยนะ
อ่ากล่าวถึงเนี่ยแหละไล่ผมผมปีสองเอ้ยมึงลงไปเก็บงานดิ
ใครโรงเรียนอะไร
มันมีหนึ่งในสี่คิงนี่แหละ เขามารับใครสักคนหรือว่าแต่ว่าตอนนั้นไม่เห็นผู้หญิงนะเห็นเขายืนอยู่คนเดียว ใส่ช็อปด้วยมันก็เป็นโรงเรียนที่เราเห็นแล้วเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในสี่คิง
อ่า
ผมก็ลงกับใบ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อฮะเพราะว่า ถ้าเขาดูเขาคงจะ ตามเช็คบินผมอยู่แหละ
<laughs>
แต่มันก็เกินยี่สิบปีแล้วนะเพื่อนนะโหสีกรรมกันนะ หมายว่าผมก็ลงไปลงป้ายหน้าแล้วก็เดินกับเสือใบกับไอ้ใบเนี่ยแหละ
สองคนเพราะไอ้แบงค์ไล่ลงไปให้เล่น
ใช่
ให้ลงไปเล่นก็อยู่คนเดียว
ใช่ ก็ไปเก็บงานเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ขึ้นรถตามไปอนุสาวรีย์เพราะเราไป ไปพักกันที่อนุสาวรีย์อยู่แล้ว
อ่า
อ่าก็ลงไปเก็บงานสองคนกับไอ้ใบ หมายความว่าไอ้ใบเขายืนตรงนี้ผมก็ยืนนี่แต่ไม่ได้ใส่ช็อปช็อปอินนะใส่ชุดนอกรถเมล์มาพอดีเขาก็ขึ้นผมก็ขึ้นตามไป สักประมาณสองป้าย คือตรงหน้าศึกษาพันธ์ อ่าก็นั่งปกติมันมีที่เหมือนเหมือน เหมือนเป็นใจ ตำแหน่งของนั่งการนั่งเนี่ยมันต้องนั่งหลัง งานที่เราจะที่เราจะเก็บถูกไหม
หน้าหนึ่งหลังหนึ่ง
อ่ามันมันเก้าอี้มันมันเป็นใจวันนั้น
ประกบพอดีเลย
อ่าโอเคใบเขานั่งประกบหลังผมนั่งเบาะยาว ทีนี้รถเคลื่อนตัวไปสักหนึ่งไฟแดงก็คือตรงหน้าศึกษาพันธ์ใบเขา เอ่อ ไป action หมายความว่าเข้าไปเล่นเขาก็ต่อยต่อยกันธรรมดาเพราะใบไม่ได้พกของแต่ใบเขาประกาศแล้วว่าเออกูอินเขาก็ต่อยกันนี่แหละ ต่างคนต่างไม่มีของ ผมนั่งเบาะยาวดูสักพักแล้วประมาณสัก ไม่ถึงนาทีน่ะไม่ถึงครึ่งนาทีนะมั้งก็มองว่า ด้วย รูปร่างของใบเนี่ยเขาเป็นตัวเล็กแต่ทรงเขาสูงกว่า ทรงโรงเรียนนั้นเขาสูงกว่าเขาก็สู้ได้ถ้าตัวตัวผมก็เลยขึ้นไป เดินจากเบาะยาวขึ้นไปก็ชักไดย่า ผมก็สับไปที่กระบาลเขา ก็ดังโบ๊ะมันก็เลยถึงได้ฉายาว่าตี๋
โบ๊ะ โบ๊ะเลย
มะพร้าว
โอ้โห
อ่า
โบ๊ะเลย
อ่าแล้วก็สับ
ทีเดียว
ทีเดียวอีกทีนึงสับแขนไอ้ใบ
เอ้าสองที
ใช่มันจับมือกันสู้กันอยู่ จะฟัน
ลอยไป
จะจะซ้ำจะจะซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าไปโดนแขนไอ้ใบ
เอ่อ จะซ้ำ มันมันมัน
และไอ้ใบทำไง
ก็ยังก็ยังสู้กันนี่แหละแต่ว่าโดนเขาด้วยโดนไอ้ใบด้วย แต่ขอไอ้ใบโดนสามเข็มแต่เขาก็โดนอีกทีหนึ่งเขาก็ยืมมอบเขาก็เลยถอดช็อปออกมาให้
อ่า
อ่านั่นแหละ
อืม ในในยุคนั้นนะแต่
ในยุคนั้น
พูดถึงว่าการเอาช็อปในสมัยนี้ไม่ควรนะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นค่านิยมที่ผิดแล้วมันตอนเนี้ยกล้องวงจรปิดมันไม่มีถ้าเป็นสมัยนั้นล่ะ
ใช่ สมัยสมัยนั้นมันเทคโนโลยีมันไม่มีอะไรเราใช้โทรศัพท์บ้านถ้าเป็นทุกวันนี้นะครับรถเมล์ก็ติดกล้องนะอย่าลืมนะเขามีสัญญาณนะ
อ่าใช่รถรถเมล์ก็มีติด
อ่ากล้องวงจรปิดทุกแยก
ใช่
ถามจริงๆทำไปเนี่ยทุกวันเนี่ย <coughs> ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีสามห้า สามสี่ สามหกเนี่ย มีกล้องนะคุณไม่มีอาชีวะทีวีหรอกคุณก็ติดคุกไปด้วยแล้วแหละ
ไอ้สัตว์ เดี๋ยว
เอาจริงไหมล่ะ
เออก็ ก็ทำให้แบบวันนั้น
ฉายา
ฉายาตี๋มะพร้าว
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์อะไรอีก
ก็มีเอ่อทั่วไปฮะก็อย่างเช่นตีรันฟันแทงตามกับโรงเรียนทั่วไปที่เราเจอนะฮะ
สามเก้านี่
สามเก้านี่เอ่อถ้าจำกันได้ ก็ ร้านมดแดงตรงแยกเสนาใช่เป็นผับใหญ่เลยฮะผับเพื่อชีวิตมดแดงตะแคงตีนเดินเนี่ยนะก็จะเป็นศูนย์รวมของเอ่อโรงเรียนช็อปดำเขา
มดแดง
ก็มีปะทะกันทั่วไปหรือหรือไม่ก็เริ่มไปพอในเนี้ย มันก็สะสมไปเรื่อยๆ เล่นจากเสนาเล่นขึ้นไปอู่บางเขนไอ้หนึ่งสองเก้าก็ไปเจอแถวกมห้าเขามากันก็เก็บตกไปเรื่อยฮะ
อืม
สุดท้ายก็ไปถึงวงเวียนบางเขน ก็จะไปเจอไอ้ตรงลาบสิบเอ็ดตรงนั้นก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีชื่นเขาเยอะก็เลยก็ก็เล่นกันปะปายแต่ถามว่า มันจำกันได้ไหมคือหมายความว่ามันไม่เหมือนกับแปง กับเอ็กที่อยู่ดอนเมืองแล้วเขาจะรู้จักกัน
อ่า
มันก็จะเห็นจำดันได้แต่ถ้าเราเจอเนี่ยเจอใครที่มันไม่ใช่พวกเราเนี่ยเป็นสี่โรงเรียนเนี่ยเราก็ซัดกันมั่ว
อืม
อ่ะจริงๆแล้วผมก็ถามว่ากลัวไหม ถามว่าในชีวิตเนี่ย ที่สัมภาษณ์สัมภาษณ์มาเคยวิ่งฟันดาบสวนกันไหม น้อยคน เอาจริงๆนะที่แบบวิ่งบวกกันน่ะ
อืม
อ่าผมเนี่ยมีมีโอกาสได้ครั้งหนึ่งวิ่งตรงอนุสาวรีย์เอ่อเล่นกับ ถ้าจำไม่ผิดผมคิดว่าน่าจะเป็น เด็ก บ้านของทบห้าหรืออาจจะเป็นพวกเด็กศิลปะนะ
อ่า
อ่าก็มีรุ่นใหญ่พวกไอเนนด้วยอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เพราะเป็นทหารเกณฑ์ก็เยอะนะตรงค่ายตรงทบห้า ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าใจตัวเองมันจะไปเกินขนาดนั้นเพราะไอ้ใบก็อยู่ข้างหลังผม
อืม
อืมก็วิ่ง พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันมันจะถึงกันเนี่ยมันอยู่เหตุการณ์เนี่ยถ้าถาม ทุกคนถ้าอยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหตุการณ์นี้นะหรือเหตุการณ์ที่มันมีมีมาเนี่ย สองกลุ่มเนี่ยถ้าวิ่งชนกันเนี่ย มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่จะแตกหนีออกไป มันไม่เคยบวกกันแบบ
ในหนังอ่ะ
ในหนังมันมันชีวิตจริงมันไม่มีแต่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยซัดกันใส่ใส่กันเลยฟันกันอยู่ประมาณไม่ถึงนาทีอ่ะไอ้มีดที่ว่าไดย่าหัวโตอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นเงี้ยงเลยถ้ามันสันมีดกับสันมีดมันเจอกันเนี่ย โชคสังเกตถ้าสัมภาษณ์เนี่ยลองไปดูนิ้วบางคนเนี่ยที่มันฟันกันบ่อยๆพวกเนี้ยมันจะเป็นแผลเป็นเหมือนเราเรียนกระบี่กระบองเนี่ยฮะมันก็จะฟันโดนข้อมือข้อมือเห็นไหมขนาดเขามีที่บังด้วยนะไอเนี่ยพวกเนี้ยใส่กันอยู่ประมาณไม่ถึงนาทีพวกนั้นเขาก็วิ่งหนีไป
อืม
อ่า
ก็ตีตีกันที่อนุสาวรีย์
เนี่ย อนุสาวรีย์ประจำฮะ
อืม
กับโรงเรียนก่อสร้างพี่ใหญ่ก็ประจำใส่กันเนี่ยขวานดับเพลิงอ่ะผมตรงไอ้เซ็นเตอร์วันตอนหลังจากไอ้ห้าง People มันก็มาเป็นเซ็นเตอร์วัน
อืม
อ่าใส่กันนะนัวหมดอ่ะเอาน้ำถ้าจำได้อนุสาวรีย์สมัยก่อนเนี่ย ชั้นล่างเนี่ยมันเป็น ดังกิ้ง
อ่า
ชั้นบนเนี่ยอ่าจะเป็นอีสานคลาสสิก ส่วนชั้นสามเนี่ยเป็นแบ็คแคนยอน
อืม
หลังก็ไปเที่ยวบ่อย
เออ
เออนั่นแหละก็ซัดกันมั่วตัวไปหมดน่ะ
อืม
ถามอย่าถามเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันซัดกับใครได้มั่งเราก็เสียเปรียบวิ่งหูแตกตีนแตกก็มีเยอะฮะรุ่นพี่คนหนึ่งเคยสอนผมไว้ว่า ถ้าเราไม่พกของเนี่ยเวลาปะทะกันเนี่ยไอคนที่เขาฝั่งเขามีของเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาคนที่ไม่มีของฝั่งเรา ส่วนฝั่งเราเนี่ยก็จะไปวิ่งไปหาคนที่ไม่มีของฝั่งเขา ถ้ามีของก็มีของมันจะวิ่งไม่วิ่งหากันหรอก <laughs> จะ ไม่หามีดกับมีดหรอกมันก็ไปหามีดกับไม้ไอ้มีดกับหมัด
อืม
อ่าเป็นเราเนี่ยเรามึงมีมีดกูไม่วิ่งหามึงกูไปหาเพื่อนมึงที่มึงไม่มีมีดอย่างนี้ปกติเขาบอกเขาก็เลยสอนว่า มึงต้องพกของอย่างน้อยเนี่ยการที่ใครฝั่งนู้นเขาจะวิ่งมาทำร้ายมึงเนี่ยมึงมีของเนี่ยเขาก็ต้องคิด ชะงักนิดนึง แต่ถ้ามึงไม่พกเหี้ยเลยเนี่ยเขาลุมกินโต๊ะมึงเปล่าๆนั่นแหะเป็นเหตุผลที่ผมจะพกของตลอด
อืมอืม
อืม
โอเค เรื่องของตี๋มะพร้าวยังไม่ทันจบแค่นี้นะครับ ยังมีต่ออีกเยอะหลายตอนเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะตัดลงเป็นตอนตอนให้ติดตามชมกันครับ
สุราเมรัยก็รินกัน แบ่งปัน